ผมนายสำรวยในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกมโลกของไอเฟิลโดยตัวละครที่ผมจะนำมาเล่นในวันนี้ Astro main character อีกหนึ่งตัวที่วิธีการได้มาครอบครองผมถือว่าง่ายที่สุดแหละเพราะมีแค่สามเงื่อนไขหลักที่ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับตัวตัวอื่นเลย หนึ่ง คือมีน้ำหมึกเตรียมไว้แค่ ห้าพัน ที่หาได้จากการเข้าไปเล่นในเกมหรือว่าเติมเอาซะส่วนเงื่อนไขที่สองแล้วก็เงื่อนไขที่สามคุณก็แค่ต้อง research Twisted Astro กับ Twisted Dandy ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Astro เนี่ยก็อาจจะต้องอดทนสุ่มหาเอาหน่อยส่วน Dandy ก็แค่ไม่ต้องไปซื้อของจากนายสำรวยจนกว่ามันจะทำหน้าตาอับปรีหลังจากนั้นก็รอรับแรงกระแทกได้เลยครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ Astro มาครอบครอง Astro เปิด status มาดูผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะแอบแสยะยิ้มอยู่แน่นอนเพราะจุดเด่นจะเป็นเรื่องค่าหลบหลีกที่มีมาให้ถึงห้าดาวเต็มหลอดกันเลยทีเดียวแต่ค่าสถานะอย่างอื่นก็ไม่ได้แย่และก็ไม่ได้ดีด้วยหน้าที่หลักๆก็คงจะเป็นด้านการ support ที่มาจาก skill ของเขา skill ที่หนึ่ง Nap Time เป็น skill แบบกดใช้งานที่ถ้าหากกดใช้นายตูโตของเราจะทำการตดออกมาส่งผลให้เพื่อนรอบข้างได้รับกลิ่นที่หอมเย้ายวนมี stamina กลับมาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีแต่ใช้กับตัวเองไม่ได้ซะงั้น skill ที่สอง Well Rest เป็น skill ติดตัวที่แยกย่อยอยู่สองความสามารถอันแรกคือนายตูโตของเราเนี่ยจะเห็นรูปสายฟ้ากระพริบขึ้นบนตัวของผู้เล่นอื่นหากผู้เล่นคนนั้นมี stamina ที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันที่สองก็แค่นายตูโตจะ regen stamina ได้ไวกว่าปกติอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ trinket ที่ผมจะเอามาใช้ในการเล่นรอบนี้ชิ้นแรก V Remote item ที่จะทำให้การกลั่นน้ำหมึกเครื่องแรกเสร็จทันทีแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าน้ำหมึกในชั้นนั้นจะต้องเสร็จยังไม่ถึงครึ่งของจำนวนเครื่องที่มีอยู่ชิ้นที่สอง Participation Award item ที่จะทำให้ skill check ออกทีขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือในรอบนี้ผมไม่อยากใส่แว่นขยายเพราะว่า skill check มันจะเล็กเกินไปอ่ะมันต้องมานั่งจ้องเขม่งเกินน่ะปวดตานะครับอย่าหาเสี่ยงทำดีกว่าตีในรอบนี้ผมคิดไม่ออกว่าจะตั้งฉายาให้พวกเขาเหล่านั้นยังไงดีคืออันที่จริงผมหมดมุกบวกกับเหลือเวลาตัดต่อไม่มากหรือว่าขี้เกียจกันวะและก็ช่างหัวพวกมันเถอะเดี๋ยวสักหน่อยพวกมันก็จะทิ้งผมไปอยู่ดีเข้าสู่ในชั้นที่หนึ่งเริ่มมากับห้องสายรุ้งขนาดทั่วไปผมวิ่งไปแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเพราะค่าหลบหลีกเราเยอะที่สุดเครื่องกลาง map ตรงนี้ผมก็ขอรับจบไปก่อนแถมได้กล่องช็อกโกแลตมาเพิ่มอีกด้วยเดินไปอีกนิดหน่อยก็มีอีกเครื่องมาแอบอยู่มุมนี้แล้วครับในระหว่างที่กันอยู่ก็อาจจะมี Twisted เดินผ่านเข้ามาป้วนเปี้ยนแต่มันก็ทำได้แค่นั้นแหละและปัญหาที่ผู้เล่นมักจะตายในชั้นแรกๆท่านผู้ชมก็เชิญดูเอาเลยเรื่องการบริหาร stamina ของพวกเขาเหล่านั้นดูทรงจะยังไม่มีประสบการณ์มากพอหลังจากที่ผมเคลียร์เครื่องนั้นไปได้ผมก็ลองเดินมาดูแถวนี้เพื่ออาจจะพอช่วยใครบางคนได้และก็ดูทรงจะได้ช่วยจริงๆมันอาจจะดูวุ่นวะวุ่นวายไปหน่อยแต่ตีที่ผมลงเล่นในรอบนี้ไม่มีคนล่อ Twisted ให้นะครับส่วนตัวผมชอบนะเน้นกันน้ำหมึกกันไปเลยสุดท้ายเราก็ผ่านกันมาได้แต่เหมือนไอ้เจ้าโรเจอร์มันจะกดออกเกมไปไหนเราไม่รู้ส่วนนายสำรวยรอบนี้เขามี bandage มาขายเสียดายเทปผมไม่พอซื้อเข้าสู่ในชั้นที่สองเป็นด่านสายรุ้งห้องกว้างที่ผมก็แบบวิ่งไม่สนสีสนหาอะไรทั้งนั้นเครื่องกลาง map มีอยู่ครับแต่ว่าเราปล่อยให้คนอื่นเอาไปดีกว่ามาดูที่โซนด้านหลังผมได้ speed candy เอามาไว้ติดตัวเพิ่มและก็ได้น้ำหมึกอีกเครื่อง พวกนายมาช้าไปนะ เครื่องที่เหลือเราพวกพ้องก็จะเป็นคนจัดการไปเอง ส่วนเรื่องการรับผิดชอบด้าน stamina ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมซะ การ์ดสามใบโผล่ขึ้นมา อืม ดูทรงก็คงจะเป็นใบแรกนั่นแหละ ผมอาจจะพูดแทงใจดำไปหน่อย แต่ไอหัวใจมันไม่ควรจะโหวตเลือกเอามาเป็นการ์ดใบแรกนะ เข้าสู่ในชั้นที่ สาม เป็นด่านห้องสายรุ้งทรงแคบที่เปิดมาเพื่อนเราก็ล่อตีนให้เลยครับ ผมเห็นนางป๊อปปี้มันวิ่งฝ่าไป ผมก็เลยจะวิ่งฝ่าไปตาม ถึงแม้เจ้าคอสโมมันจะวิ่งไล่ตามผม แต่ก็คงมาได้แค่นั้นแหละ ส่วนไอ้สองเครื่องตรงนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนรับจบเอง หลังจากที่เคลียร์สองเครื่องนั้นมาได้ ผมก็เดินหาอีกเครื่องทันที แต่ว่าก็ได้ยินเสียงคนตุย และที่ด้านหน้าก็เหมือนนางทีแกนจะฆ่าตัวตาย เฮ้ยในตอนขากลับมันอาจจะมีการวิ่งพา Twisted มาที่หน้าประตู แต่ว่าทุกคนก็เอาตัวรอดกันมาได้ แล้วทำไมเหลือกันแค่สี่คนวะเนี่ยนายสำรวยรอบนี้เขามี jumper cable มาขาย แต่ผมว่าเราเก็บเทปไปซื้ออย่างอื่นน่าจะดีกว่า เข้าสู่ในชั้นที่ สี่ ก็เป็นด่านห้องสายรุ้งห้องเดิมเหมือนในชั้นที่หนึ่งอ่ะ ผมเลือกไปทางขวาเดินไปไกลหน่อย ก็ได้เจอกับเครื่องแรกแถวๆกลาง map ในระหว่างนี้ผมคิดว่าคงได้เดินเล่นหาเก็บของแบบชิวๆแล้วแหละ แต่ในจังหวะนั้นเองนางจิงเจอร์เธอดันกด skill check ว่าวผมเลยลองเดินไปตรงจุดนั้นดู ปรากฏว่าเธอวิ่งไปอีกฟากพร้อมกับ stamina ที่ใกล้หมดแล้ว
เฮ้ย มีคนมีคนสูญเสีย stamina
แน่นอนอยู่แล้วว่านั่นมันควรจะเป็นหน้าที่ของผม
เอาไปเอาไปฮิว
แต่ยังไงซะก็ยังมีอีกเครื่องในห้องใกล้ประตู เอาสรุปพวกที่เหลือนี่มันทำอะไรกันอยู่วะ ซึ่งมุมนี้ผมก็รับจบมาได้ไม่ยาก ส่วนเครื่องสุดท้ายยังไม่มีใครมาเคลียร์ แล้วตอนนี้คนที่อยู่ใกล้สุดคือใครล่ะ ก็ผมไง แต่ว่าโชคไม่ดีโดนเจ้ากุ้งมาเห็นก่อนก็หลบมาได้อะแต่ว่าก็โดนไอ้มันม่วงไล่ตอกอยู่ดี
เออไม่น่าวายไม่เหลือ โอ้
ยังไงซะผมก็จัดการเคลียร์เครื่องนั้นไปได้อยู่ดี แล้วทำไมเหลือกันแค่สามคนละทีนี้ การ์ดสามใบโผล่มาให้เลือก พวกเราลงมติไปที่ใบกลาง เพิ่มโอกาสพบเจอของหายาก เข้าสู่ในชั้นที่ สี่ เปิดมากับด่านสายรุ้งขนาดเล็ก คือมันมีเครื่องตรงกลางครับ แต่ว่าผมโดนวิ่งไล่ต่อก่อน ตอนแรกก็คิดว่ามีคนกันไปแล้ว แต่พอมองไปอีกที อ้าว ไม่มีใครมากันเลย ดีละ มุมนี้มันอันตราย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง จากนั้นผมก็ไปไล่เคลียร์เครื่องที่มันอยู่ตรงบันได ในช่วงที่ใกล้เสร็จ ผมก็ได้เห็นการกระทำสุดอุจาดตาขึ้นมา
วอตมึงกินบล็อกโอเล่นเหรอ เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
เขาเอากล่องช็อกโกแลตขึ้นมากินเล่นหมดแบบได้หน้าตาเฉยอ่ะ ผมเสียดายอ่ะ ถ้าจะทำแบบนั้นที่หลังเอามาให้กูเถอะนะ หลังจากนั้นผมใช้เวลาโคตรนานในการเดินหาอีกเครื่อง แต่แล้วมันมีน้ำหมึกอยู่ตรงมุมนี้ แล้วมีรอยกันด้วยนะ ใครเป็นเจ้าของเครื่องนี้มารับผิดชอบด่วน ผมลืมบอกไปไอ้ฟินหรือว่าโฮสตี้ในรอบนี้เนี่ย มันบอกว่าขอ Dandy Run แต่พอบักแดนดี้โผล่มาพร้อมกับ bandage ปั๊บ มันกดซื้อทันที เอ้า อะไรของมันวะ แต่ก็ดีไปผมจะได้
ไหนบอก Dandy Run วะ
ซื้อตามเข้าสู่ในชั้นที่ หก ด่านเรือนกระจกทรงแคบพร้อมไฟดับบางครั้งผมก็อยากท้าทายบ้างครั้งนี้จึงขอไม่ปรับกราฟิกลงมาแล้วกัน
โอ้เป็นด่านเรือนกระจกไฟดับด้วยผมจะไม่ปรับกราฟิกแล้วกัน เพื่อความท้าทายโดยเฉพาะ
จุดตรงกลางไม่มีน้ำหมึกก็จริง แต่เดินมาอีกหน่อยก็เรียงกันเป็นหน้าตักเลย ในระหว่างที่กันอยู่มันก็มีเจ้าคอสโมโผล่มากวนบ้าง
โอ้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 
แต่ไอ้พวกชนชั้นล่างมันก็มีดีกรีแค่นั้นแหละ จากนั้นผมก็ไล่เคลียร์มาได้แล้ว สาม เครื่อง ไอ้ สอง ตัวที่เหลือมันทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย ถึงแม้ชั้นนี้มันจะไฟดับแต่ด้วยดีกรี Twisted ที่ไม่ได้โหดอะไร พวกเราจึงผ่านมาได้แบบไม่ยากเย็น การ์ดสามใบโผล่มาในรอบนี้ พวกเราลงมติไปที่ใบที่ สาม สุ่มของนั่นแหละครับ แค่ว่าต้องมีช่องว่างเหลือไว้สักหนึ่งช่อง ผมจึงสละ speed candy ออกไป หนึ่งชิ้น
โอ้
เข้าสู่ในชั้นที่ เจ็ด ยังอยู่กับด่านที่แล้ว แค่ว่ารู้สึกดีขึ้นเยอะ Twisted ที่เจอก็ยังเป็นพวกท้ายตาราง เครื่องแรกผมเอาตรงมุมนี้ก่อน ว่าจะกันอีกเครื่องแต่ดันเห็นลูอี้เดินมาก็เอ้าไปดูที่โซนด้านหลังก่อนก็ได้ พอไปถึงกับโดนมันเหลี่ยมเนียนเดินย้อนสอนกลับมาเฉย และที่ด้านหน้าก็มีเจ้าชิมดักไว้อีก แต่การวิ่งจู๊กไปหลบแบบตรงๆก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะมันก็แค่พวกปลายแถว ผมกันเครื่องที่สองอยู่แถวโซนอีกฝั่งโดนเจ้ากุ้งเดินมาเช็คแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเครื่องมุมนี้จึงไม่ใช่เรื่องยากที่ผมจะผ่านมันไปได้ อีกเครื่องก็เหมือนกัน ส่วนเครื่องสุดท้ายนี่อย่างชลมุนกันเลย แต่ยังไงซะผมก็เป็นคนที่เคลียร์มันเสร็จนายสำรวยรอบนี้ถือว่าเอาของดีอย่างกล่องช็อกโกแลตมาวางขายจนตี้แดนดี้รันอดใจไม่ไหวที่จะต้องซื้อ ผมก็ด้วย แล้วไอ้เจ้าฟินเนี่ยมันทำอะไรของมันเนี่ย เข้าสู่ในชั้นที่ แปด เปิดมากับด่านร้านอาหารขนาดทั่วไป ห้องไกลสุดจะมีเครื่องกันน้ำหมึกพร้อมกับ Razzle and Dazzle ที่ผมถึงกับต้องไปเช็คดูว่ามีอีกเครื่องใกล้กับตัวมันไหมแต่สรุปว่าไม่มีงั้นเราก็เอาเครื่องนี้ไปก่อน
โอเคครับโชคดีไม่มี
เท่านั้นแหละเจ้าคอสโมก็เดินเข้ามาตาม waypoint ของตัวเองพร้อมกับน้องจิงเจอร์ที่ดันไปกันน้ำหมึกตรงมุมนั้นพอดีทำให้จังหวะนี้เราได้เสียบุคลากรคนสำคัญไปเอาเป็นว่าช่างหัวเธอไปแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย
เรามาทำหน้าที่ต่อกันดีกว่า แน่นอนว่าสามเครื่องตรงโซนนี้ผมเป็นคนจัดการเอง ส่วนเครื่องสุดท้ายเจ้าฝิ่นจะเป็นคนรับจบการ์ดสามใบโผล่ขึ้นมาต้องเอาใบที่สองอยู่แล้ว เพิ่มความสว่างให้ตัวเองอีกเล็กน้อย เข้าสู่ในชั้นที่เก้าเป็นด่านห้องสายรุ้งสี่มุมที่เปิดมาเจ้ากูก็จะข่มขืนพวกเราแล้วอะแต่แค่เดินมาหลบนิดหลบหน่อยเดี๋ยวมันก็เดินจากเราไป
โอ้ holy shit holy fuck
ตรงกลางมีให้กัน ผมจะเป็นคนรับจบไปเอง และเหมือนผมเห็นไอ้เจ้าฝิ่นไปทางซ้าย
ฝิ่นไปทางซ้าย
งั้นทางขวาก็คงจะเป็นหน้าที่ของผม
โอ้ต้องไปทางขวาเหรอ
ซึ่งรอบนี้มันไม่ได้ยากเลยครับ เพราะน่าจะด้วยรูปแบบของด่านที่เครื่องน้ำหมึกมันจะไปอยู่ขอบ map ซะมากกว่าทำให้พวกเราเนี่ยผ่านมาได้อย่างรวดเร็ว นายสำรวยรอบนี้ก็มีของเทพจัดจนเจ้าฝิ่นเนี่ยมันถึงกับรีบซื้อทันที ส่วนผมขอผ่านก่อนละกัน เข้าสู่ในชั้นที่สิบเปิดมากับด่านที่แคบที่สุดในเกม ผมแปลกใจนะที่ไม่เคยเจอด่านนี้ในชั้นที่ สิบห้า ขึ้นไปเลย แต่ก็ดีละเพราะผมคิดสภาพตัวเองตอนเอาชีวิตรอดไม่ออก เครื่องกลาง map ผมขอจัดไปก่อน Twisted ในรอบนี้ก็อาจจะโหดแต่ในเรื่องการไล่ล่าไม่มีดีสักตัว ตอนนี้มันก็เหลือแค่สามเครื่องแล้วครับ แต่ว่ามากระจุกกันที่โซนอีกฟากของประตูกันหมดเลย แถมไอ้เจ้าฝิ่นเนี่ยมันยืนอยู่เฉยๆด้วย
ฟิน
คงไม่ใช่อย่างที่คิดหรอก
ฟิน เอ้า
สุดท้ายผมก็ต้องลุยเดี่ยว แล้วคือตัวเราเป็นตัว support ไง
ไอ้ฟินออกเกม
เอาไม่เป็นไรจิมโปเกือบถึงชั้นที่
ไอ้จันไร
ยี่สิบ ก็ทำมาแล้วเครื่องที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เพราะตัวเดิน roam map มีแค่กู๊ปตัวเดียว แถมตัวมันยังเดิน roam ได้ช้าอีกต่างหากทำให้การผ่านชั้นนี้ไปจึงไม่ใช่เรื่องยาก การ์ดสามใบโผล่มา เหมือนให้กำลังใจผมอะเทคซานวีการ์ดใบที่สามที่มันจะทำให้การกันน้ำหมึกเนี่ยเสร็จได้ไวกว่าปกติ ห้า วินาที เข้าสู่ในชั้นที่ สิบเอ็ด เป็นด่านร้านอาหารที่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอในชั้นสูงๆหรอก Twisted ที่เจอในรอบนี้ดูทรงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ส่วนเครื่องที่ผมจะกันเป็นเครื่องแรก มันก็ต้องอยู่มุมที่ยากที่สุดก่อนอยู่แล้ว ที่เหลือผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะ ตรงมุมแคบตรงนี้ก็มีให้เคลียร์ถึงสองเครื่อง แถมก่อนจะออกไปผมก็ได้ smoke bomb มาเพิ่มอีก อีกเครื่องอยู่ในหลืบหลังร้าน ทุกอย่างกำลังจะราบรื่น
เฮ้ย
แต่อีนางใบเนตรมันดันโผล่เข้ามาใจผมไม่นิ่งพอไง
เฮ้ยแอบแอบได้ไหมเนี่ย
มันหันไปแล้วแต่ผมดันโผล่ตัวออกไป
ไม
ยัง่ดีที่ไม่โดนมันตี หลังจากนี้ก็ไล่เคลียร์พวกที่เหลือเลยครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรเลย รอบนี้นายสำรวยจะโผล่มา แต่ว่าดู item ของผมก่อน เรามันคนละชั้นกันไอ้หนู เข้าสู่ในชั้นที่ สิบสอง ยังเป็นตระกูลด่านร้านอาหารที่คุ้นเคย ส่วน Twisted ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร เครื่องตรงกลางหรือมุมยากสุดผมก็ต้องเคลียร์ก่อนอยู่แล้ว เพราะมันจะทำให้การไล่เคลียร์พวกเครื่องที่เหลือเนี่ยทำได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ชั้นนี้จึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม Twisted มันไม่ได้เก่งด้วยแหละ การ์ดสามใบโผล่ขึ้นมา คงจะมีใบแรกเท่านั้นที่ดูจะเป็นประโยชน์ เพิ่ม stamina ถาวรอีก สิบ หน่วย เข้าสู่ในชั้นที่ สิบสาม เปิดมากับด่านตระกูลโกดังสินค้า เป็นด่านที่เล่นง่ายนะ ถ้าไฟไม่ดับ เครื่องตรงกลางจะมีอยู่ สอง เครื่อง มุมยากสุดผมก็ขอรับจบไปก่อน และ Twisted ที่เจอในด่านนี้ยังถือว่าเฉยๆอยู่ ในโรงรถก็มีถึง สอง เครื่อง ไอ้มุมนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ เครื่องที่ สี่ ก็อยู่ตรงกลาง map นั่นแหละ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาหรอกนะ
ว้าย เฮ้ย ไม่จริง มันยังเดินต่อเฮ้ย ให้ตายเถอะโอ้ย มันยังเดินต่ออีก โอ้ย
ก็แค่ waypoint พวกมันเทพเฉยๆ ผมก็เลยแบบว่ามาไล่เคลียร์เครื่องขอบ map กันก่อนดีกว่า ซึ่งมันก็อยู่ไม่ห่างจากไอ้เครื่องตรงกลางมากหรอกครับ หลังจากที่เคลียร์เสร็จตอนนี้ก็เหลือแค่มันเครื่องสุดท้ายแล้ว
What โอ้โห คอสโม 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 โอ้ย จะกดได้อยู่แล้ว
แต่ยังไงซะผมก็ผ่านมันมาได้อยู่ดี ส่วนนายสำรวยก็ปล่อยให้มันอยู่แบบนั้นไปเถอะ เข้าสู่ในชั้นที่ สิบสี่ ยังคงอยู่กับด่านที่แล้ว
เมนยังไม่โผล่ โอ้โห ว้าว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 เหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอฮะ เหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอ
บอกเลยจังหวะตะกี้ผมโคตรตกใจอะเครื่องตรงกลางจะมี สอง เครื่อง มุมยากสุดก็ขอรับจบไปก่อน พอจะเดินกลับขึ้นไปดันโดนไอ้หัวกล่องวิ่งไล่ เลยต้องมาแอบอยู่มุมติดยา อย่างที่ผมบอกไปหลายๆรอบ เรา Twisted มักจะเดินผ่านตรงกลางบ่อย ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เราก็ต้องรีบคว้า แต่คว้าได้สักสองจื้อนางที่ช้ามันก็เดินกลับมาอีกแล้ว กลับไปกันต่ออีกหน่อยไอ้หัวกล่องก็เดินมา
โอ้บล็อกเทนก็เดินมาอีก
เลยต้องไปใช้เหลี่ยมหลบมุม แต่หลังจากนั้นผมก็เคลียร์ได้แบบสบาย รวมไปถึงเครื่องอื่นๆที่อยู่ตามขอบ map ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว ในระหว่างที่ผมกันเครื่องสุดท้าย ผมก็พิจารณาว่าจะเอา Band-Aid หรือว่าจะเก็บ smoke bomb ไว้ดี แต่สุดท้ายก็เลือก Band-Aid เพราะว่า smoke bomb เนี่ยมันเน้นใช้จังหวะเกินไป รอบนี้การ์ดสามใบโผล่มา ผมเลือกใบที่ สาม ลดความเร็วของ Twisted ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ตอนช่วง panic mode เข้าสู่ในชั้นที่ สิบห้า ไฟดับแล้วยังเป็นด่านตระกูลโกดังสินค้าแต่ไม่ว่ายังไงผมก็จะไม่ปรับกราฟิกลงมาเด็ดขาด
โอ้โอ้ไม่จริง
เท่าที่ลองสำรวจดูดูเหมือนว่าตรงกลางจะมีแค่เครื่องเดียว หลังจากนี้ผมก็มาไล่เคลียร์เครื่องที่โซนด้านหลัง ซึ่งก็มีแค่เครื่องเดียวเหมือนกัน ตรงกลางเนี่ยมีแอบอยู่นะ ไม่เป็นไร มุมนี้ง่าย ทีนี้พอเคลียร์เสร็จผมก็คิดว่าไอ้สามเครื่องสุดท้ายเนี่ยน่าจะอยู่แถวโซนหน้าประตูของเรา แต่พอลองสำรวจดูดีๆ อ้าวปรากฏว่าตูพลาดตรงไหนไปวะ
อ้าว
ผมใช้เวลาไปนาทีนิดๆในการหาเครื่องสุดท้าย แต่สรุปแล้วมันอยู่ใกล้กับเครื่องหลืบตรงกลาง map ครับ ยังดีที่ Twisted ด่านเนี้ยมันไม่หินสักเท่าไหร่ แต่ที่แย่กว่าคือนายสำรวยมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเข้าสู่ในชั้นที่
โอ้ชิบหายแล้วครับ
สิบหก กลับมากับด่านร้านอาหารที่ Twisted รอบนี้ดูดุขึ้นเล็กน้อย ตามสูตรผมเลยครับ ถ้าเกิดอยู่ฝั่งทางนี้ ผมจะมาเช็คดูเลยว่ามีเครื่องตรงกลาง map ไหม สรุปคือไม่มี งั้นเรามาเอาตรงมุมที่คิดว่ายากที่สุดก่อน หลังจากนั้นผมก็ไปไล่ดูหลังครัว ปรากฏว่ามีอยู่เครื่องนึงรับจบไป ยิ่งเป็นโซนนี้นี่คือยิ้มหวานเลยกระจุกกันถึง สาม เครื่อง เครื่องสุดท้ายอยู่โซนหน้าประตูไม่ได้ยากเย็นอะไรครับ อย่างว่าล่ะเนาะ Twisted สองถึงสาม ตัวไม่ได้ยากหรอกการ์ดสามใบโผล่มาไม่ค่อยมีประโยชน์ งั้นผมเลือกเอาใบแรกเพิ่มเทป สี่สิบห้า ชิ้น เข้าสู่ในชั้นที่ สิบเจ็ดทำไมต้องชอบเปิดมาด้วยด่านนี้วะ ไม่ได้แย่นะ แต่เลข สิบเจ็ด กับด่านนี้ผมไม่ค่อยโอเค โดยส่วนตัวนะอ้าวแต่อย่างน้อยไฟก็ไม่ดับ ถึงแม้เครื่องกันน้ำหมึกจะมีถึง เจ็ด เครื่อง และ Twisted ที่มีกันถึง สี่ ตัวแล้ว ผมลองมาเดินดูตรงกลาง ปรากฏว่าเครื่องกันน้ำหมึกไม่มีให้กัน คือมันมีอยู่แหละ แต่มันไม่ใช่มุมยากขนาดนั้น ผมเลยวางแผนว่าจะไล่เคลียร์จากเครื่องทางซ้ายไปยังเครื่องทางขวา ซึ่งก็ราบรื่นมากๆ ถึงแม้จะมีถูกป่วนไปบ้าง แต่ผมว่ามันไม่ได้ติดขัดอะไรทำให้การผ่านชั้นนี้ง่ายแบบผิดปกติ
โย โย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 
เพราะทุกทีเลข สิบเจ็ด ทีไรมันจะเอาผมตายตลอด และนายสำรวยรอบนี้คือคิดหนักเลยอ่ะ มันเอา med kit มาโชว์ขาย แต่ว่า item ที่ผมมีมันก็เหลือเฟืออยู่แล้ว สรุปผมปล่อยไปครับ เจอก็เจอวะแดนดงแดนดี้อ่ะ เข้าสู่ในชั้นที่ สิบแปด ด่านร้านอาหารอีกแล้ว ยังดีที่ไฟไม่ดับ Twisted ที่เจอในรอบนี้ไม่โหดมาก
โอ
แต่ว่าโด้ยส่วนตัวผมไม่ชอบ
ยฝิ่นเอ
เหมือนร้อบนี้เกมจะใจดีด้วย
ย
เครื่องตรงกลาง map คือไม่มีทำให้การกันน้ำหมึกเนี่ยโคตรชิล เป็น feeling ชิลๆที่น่าหงุดหงิดนะ พอจะ get ไหมการ์ดสามใบโผล่มารอบนี้ผมเอาใบแรกเพิ่ม stamina ถาวรอีก สิบ หน่วย ทีนี้เราก็จะมี stamina ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วครับ เข้าสู่ในชั้นที่ สิบเก้าเปิดมาก็เล่นทำเอาคิดถึงด่านแอสโตเลย
แอสโตใช่ไหมโอ้โหแล้วด่านแคบด้วยด่านโหด
ผมไม่ชอบด่านแคบแบบมันเล่นยาก Twisted รอบนี้ก็ไม่ได้กระจอกตรงกลาง
อืม มีทูเดิลนำ อืมเอาบล็อกเทนอีก
map มีครับแต่ว่าเราก็มี Wiimote พอหาโอกาสได้ก็จัดการไอ้เครื่องตรงนี้ไปซะ
ตรงกลางมีครับเดี๋ยวเราเคลียร์เอง
เครื่องต่อไปจะเป็นในหลืบซอยตรงกลาง map ผมชอบนะ มันค่อนข้างปลอดภัย ตรงโซนหน้าประตูจะมีให้กันถึง สาม เครื่อง อาจจะฟังดูเวอร์ไปหน่อย แต่ว่าไม่มีตัวไหนเข้ามารบกวนผมเลยสักแอะทำให้การเคลียร์สามเครื่องตรงโซนเนี้ยราบรื่นกว่าที่คิด ทีนี้ไอ้สองเครื่องสุดท้ายมันจะอยู่ทางซ้ายมือ ผมเลือกเอามุมลึกก่อน ถ้ามีตัวอะไรเดินมาเราก็แค่โผล่หน้าออกไป แล้วก็เดินกลับเข้ามา เดี๋ยว Twisted มันก็จะเดินออกไปเอง แต่กับบัก Astro เนี่ยน่าจะต้องหาจังหวะลากยาวหน่อย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยได้ไหมวะ ได้ไหมวะ โอ้ย โอ้ยเสียวเว้ย <laughs> มันตามนานไหนตัวเนี้ย
หลังจากนั้นก็รับจบเครื่องนี้ไปได้ ทีนี้ก็เครื่องสุดท้าย ถ้าเราเจอตัวอะไรเดินมา ห้องด้านข้าง มีให้แอบครับ ใช้ประโยชน์จากมัน รวมถึง Astro ก็ไม่ใช่ปัญหา ถึงในใจจริงๆผมมันจะสั่นไหวก็เถอะ แต่ว่าขากลับผมดันพลาดท่าโดนเด็กผีเอามือฟาดที่เล็บขบ
ว้าย
แต่ยังไงซะผมก็ผ่านมันมาได้ นายสำรวยรอบนี้กดดันจัด คือผมไม่อยากจะเจอแดนดี้ในชั้นสูงๆอ่ะ มันโคตรยากเลยนะครับ ถ้าเฮียแกโผล่มาจริงๆ เข้าสู่ในชั้นที่ ยี่สิบ เปิดมากับด่านร้านตุ๊กตาพร้อมไฟดับ เฮ้ยไม่ชอบเลยด่านนี้ฉบับไฟดับ มันทำให้เดาทิศทาง Twisted ได้ยากมากๆ Twisted ที่โผล่มาในรอบนี้ก็ไม่ได้หินขนาดนั้น ผมเริ่มกันน้ำหมึกที่โซนทางขวามือ ในห้องนี้ก็มีอีกเครื่องก็รับจบไปซะ เดินมาอีกหน่อยก็มีอีกเครื่อง ไอ้ตรงโซนมุมนี้แหละทำผมสะดุ้งจริงแต่ก็ได้แค่นั้น
ว้าว
พอสุดท้ายยังไงเครื่องนี้ก็ต้องเสร็จ แต่มีจังหวะโชว์โง่นี่แหละครับ คือผมกด skill และ Astro มันจะขึ้นข้อความบนหัวทำให้ไอ้ข้อความตรงบนหัวเนี่ยมันบัง Twisted ที่อยู่ด้านหน้า
โยโยโยโอ้โห
ดีนะที่ไม่ได้วิ่งไปชน แต่ว่าคนเรามันก็ต้องมีพลาดท่ากันบ้าง กับตอนที่ผมไปแอบแบบกระชั้นชิดต่อหน้าคอสโมทำให้โดนพัวไปทีนึงหมดแล้ว item ฟื้นเลือด หลังจากนี้ผมก็ขอตั้งใจไล่เคลียร์น้ำหมึกพวกที่เหลือใช้เวลาไม่มากแต่สุดท้ายก็ผ่านมันมาได้
โยโอ้ what ตัวหนังสือมันบังพอดีตะกี้มองไม่เห็นโอ้โห
การ์ดสามใบรอบนี้โผล่มาผมเอาใบกลางเพิ่มโอกาสพบเจอไอเทมที่หายากเข้าสู่ในชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด ทำเอาผมตกใจนิดหน่อยที่จู่ๆก็กลับมาห้องสายลุงด่านนี้เฉยเครื่องหน้าประตูผมจะเก็บไว้ก่อนส่วนเครื่องตรงกลาง map มุมนี้เราจะใช้ V Mode รูปทรงด่านนี้มันยากนะสำหรับผม Twisted ที่มีจำนวน สี่ ตัวขึ้นไปด้วยเนี่ยแต่ว่า Twisted ในรอบนี้มันง่อยแดกไปหน่อยทำให้การเคลียร์น้ำหมึกในรอบนี้จริงๆอ่ะมันง่ายมากๆเลยอาจจะไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นยังคงมีตัวเข้ามาป้วนเปี้ยนบ้างพอเคลียร์เสร็จได้แล้วห้าเครื่องผมก็มาเจอกล่องช็อกโกแลตอีกอันตายยากแล้วกูทีนี้ส่วนอีกสองเครื่องที่เหลือไม่ได้ยากอะไรครับก็เหมือนกับเครื่องอื่นๆนั่นแหละรอบนี้นายสำรวยโผล่มาทำเอาผมหมดกำลังใจเลยอะแต่ยังไงซะผมก็ต้องซื้อของที่คิดว่าดีที่สุดไปก่อนเข้าสู่ในชั้นที่ยี่สิบสอง
โย โอ โอ้โห โอ้ไม่จริงนะโอ้รอกูเล่นไหมเนี่ย
ไฟไม่ดับก็จริงแต่ทำร้ายจิตใจกันเกินไปละน้ำหมึกก็มีกันถึงแปดเครื่องแถม Twisted รอบนี้มีกันถึงห้าตัวเป็นที่เรียบร้อยผมมาจัดที่เครื่องตรงกลาง map ก่อนหลังจากนั้นก็ได้บังเอิญไปเจอไอ้กระจกแตก step ของผมก็คือเสร็จหนึ่งเครื่องวิ่งไปหามันทันทีเหมือนจะง่ายนะแต่ความจริงต้องระวัง
โอ้
Twisted ตัวอื่นไปด้วยคือมันต้องทำแบบนี้แหละครับ
holy shit
Twisted มันมีเยอะแล้วอ่ะจะเอาตัวโหดเข้ามาเสริมด้วยก็ชิบหายอ่ะอาจจะน่ารำคาญไปหน่อยที่เสร็จเครื่องนึงปั๊บต้องเดินไปหามันแต่เหมือนมันจะไม่ได้แย่อะไรมากเพราะเครื่องที่ผมกันส่วนใหญ่ไอ้กระจกแตกมันจะอยู่แถวๆนั้นเสมอจนกระทั่งเสร็จไปแล้วเจ็ดเครื่องผมก็ดันพลาดท่าโดนไอ้หัวกล่องตีเข้าเขม่งไปหนึ่งทีนี่แหละเดินไม่ดูทางพอใกล้เสร็จไอ้กระจกแตกดันอาละวาดตอนนี้หัวใจผมมีอยู่แค่หลอดเดียวด้วยบอกตรงๆตอนนี้โคตรโลกเลยครับเสร็จปั๊บคือวิ่งทันทีไม่สนว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าการ์ดสามใบโผล่มาผมเลือกใบที่สามสุ่มไอเทมขึ้นมาหนึ่งชิ้น
โอ้ อุ้ยอุ้ยสะดุ้งเฮือกเลย โอ้โหด่านแบบนี้เหรอเสิร์ฟด่านแบบนี้ให้กูเนี่ยนะเจอล็อเจอร์แล้วครับ <laughs> ล็อเจอร์อยู่ตรงนี้ เอ้าเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม